เทคนิคขับรถชีวิตง่ายขึ้นฟืดชึบวิธีที่ทำให้แขนเราครับอยู่ในตำแหน่งที่ถูกต้องตามธรรมชาติที่เราอยากจะรู้สึกไม่ต้องจับสลับเลยก็ได้ทำรถตรงล้อตรงไม่ต้องจับพวงมาลัยอะไรเลยรถเข้าบ้านได้อย่างง่ายดายเลยจอดขนานมีรถด้านหน้าด้านหลังยิ่งหมุนท้ายมามากขึ้นเท่าไหร่นี่ครับหน้าผมจะออกไปข้างนอกมากขึ้นเท่านั้นครับหลังจากนั้นหาจังหวะโล่งๆไปได้เลยเฉียงมาทางขวาซ้ายผมโล่งนะนี่นะโค้งโบ๊ะลงได้เลย สวัสดีครับทุกคนวันนี้ผมจะพาทุกคนมาดูเทคนิคขับรถที่ทำให้ชีวิตง่ายขึ้นนะครับ เวลาที่เราขับรถครับบางทีเราอาจจะชอบทำวิธีซ้ำๆเดิมๆที่เราทำมาเพราะว่าบางทีครับเราอาจจะรู้สึกว่าวิธีนี้ง่ายที่สุดแล้วไม่มีวิธีไหนที่ง่ายและปลอดภัยไปกว่านี้แล้วครับ แต่ว่าบางทีครับมันอาจจะมีทริคหรือเทคนิคเล็กๆน้อยๆที่สามารถมาพลิกสถานการณ์นั้นทำให้มันง่ายและมันปลอดภัยยิ่งขึ้นได้นะครับคลิปนี้ครับผมก็เลยจำลองสถานการณ์ต่างๆแล้วมาเสริมเทคนิคให้เพื่อให้ทุกท่านครับเอาไปปรับใช้กับสถานการณ์ไปปรับใช้ให้เหมาะสมกับตัวเองได้เลยนะครับเอาละครับงั้นถ้าทุกท่านพร้อมแล้วไปดูกันเลยครับไป ถอยขึ้นบ้านพวงมาลัยตรง การถอยรถขึ้นบ้านครับก็เป็นเรื่องที่มือใหม่กังวลมากเพราะเรานะครับกลัวว่าเราเนี่ยจะถอยแล้วหน้าไปฟาดนั่นฟาดนี่หรือถอยแล้วเนี่ยเติมคันเร่งเยอะพุ่งชนบ้านตัวเองครับแต่ว่ามันมีวิธีที่สามารถทำให้เราเนี่ยขจัดปัญหานี้ออกไปได้อย่างง่ายดายครับทุกคนลองดูนี่ครับถ้าเราเนี่ย ทำตามปกตินะครับเราจะกลัวในจังหวะนี้ครับตอนแรกเราอาจจะโฉบมาได้ใช่ไหมครับเนี่ยแล้วการถอยหลังเข้าบ้านเนี่ยมือใหม่หลายท่านครับเราจะหมุนได้นี่เพราะว่ามันหมุนองศาทีเดียวใช่ไหมครับจะถอยทางไหนก็หมุนทางนั้นเนี่ยเราก็หมุนไปละง่ายๆปืดแต่ว่า จังหวะที่เราถอยขึ้นมาครับท้ายเราเนี่ยเข้าบ้านและรถเราตรงแนวได้แบบนี้แล้วนะครับ ตึ้งจังหวะเนี้ย นี่ครับ เราเนี่ยจะกังวลว่าเฮ้ยฉันน่าจะคืนพวงมาลัยแล้วนะตอนนี้พวงมาลัยฉันตรงแล้วนะแต่ว่าเราเนี่ยคืนไม่หมดพอคืนไม่หมดครับเราเนี่ยเหยียบคันเร่งเข้ามาตืดคราวนี้ครับเนี่ย จะฟาดบ้านแล้วนี่ครับ พอมันฟาดไปเนี่ยตึ้งทีเดียวอ่ะเลิกขับเลยนะครับกลัวเลยนะครับ วิธีแก้นะครับนั่นก็คือถ้าเรามาจังหวะนี้แล้วนะครับผมจะแนะนำให้ทุกท่านนะครับเดินหน้าเลย เดินหน้าคืนพวงมาลัยเลยครับนี่ครับ นี่ จังหวะที่เราเดินหน้าเราก็สามารถจัดทรงได้เลยนะครับว่าเราเนี่ย จะให้รถเราจอดตำแหน่งไหนเนี่ยเราเดินหน้ามาดูได้เลยว่าตอนเนี้ยมองกระจกแล้วโอเคลากเส้นจากประตูหน้าไปประตูหลังเลยตัวรถไปฉันสามารถถอยตรงๆได้โดยไม่ชนอะไรเช็คซ้ายเสร็จเช็คขวาด้วยแต่ว่าข้อควรระวังของจุดนี้นะครับนั่นก็คือเมื่อกี้เราถอยรถขึ้นบ้านไปแล้วตอนนี้เราเดินหน้าออกมาใหม่เต็มลำนี่ครับเราจะต้องเช็คซ้ายเช็คขวาบนถนนด้วยหลังจากนั้นครับเหลือแค่ถอยขึ้นบ้านเข้าไปผมจะเรียกแบบนี้นะครับว่าเราเนี่ยทำรถตรงล้อตรง รถตรงคือรถตรงแนวถอยครับเนี่ยเห็นไหมผมรถตรงแนวถอยแล้วผมสามารถถอยได้เลย ล้อตรงก็คือเนี่ยล้อผมตรงแล้วผมไม่ต้องจับพวงมาลัยอะไรเลย นี่ครับ ไม่ต้องจับพวงมาลัยอะไรเลย รถก็เข้าบ้านได้อย่างง่ายดายเลยครับ นี่เห็นไหม เข้านิ่มๆเลยปึ๊บไม่ต้องจับพวงมาลัยเลย นี่ครับ แล้วถ้ามันจะเป็นจังหวะที่แบบติดเนินต้องเร่งขึ้นบ้านนะครับไม่เป็นไรคือถ้าเราสามารถแบบ ใช้ความเร็วที่ถอยขึ้นมาตื้อต่อเนื่องได้ช้าๆแต่ต่อเนื่องขึ้นมาม้วนเดียวได้อันนี้โอเคแต่ว่าถ้าท่านไหนที่แบบกลัวกังวลนะครับว่าเฮ้ยมันจะต้องเร็วอ่ะเราก็ถอยมาพักที่เนินตรงนี้ก่อนได้ครับให้ท้ายขึ้นไปก่อนแล้วหน้ามันก็ติดไว้อยู่แต่หลังจากนั้นครับเนี่ยเราค่อยๆลองเติมคันเร่งดูถ้าเรากดนิดๆเอ้ยรถยังไม่ไปเอ้ยมันไหลลงกลับมาใหม่เนี่ยครับถ้าอย่างเงี้ย เราเบิ้ลอย่างเงี้ยมันจะกลัวเนี่ยครับบึ้น บึ้นเนี่ย ถอยขึ้นไปแล้วก็ไหลลงมาใหม่ ผมแนะนำครับค่อยๆเพิ่มน้ำหนักคันเร่งครับจนกว่ามันจะไปค่อยๆแตะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆแตะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆพอรถมันเริ่มไหลแล้วครับมันโอเคแล้วเราสามารถให้มันเนี่ยค่อยๆไหลด้วยความเร็วนั้นได้ครับไหลตื้อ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 เนี่ยขึ้นมานี่ครับ แค่เพิ่มจังหวะเดียวครับเพิ่มจังหวะในการเดินหน้าเคลียร์พวงมาลัยอย่างเดียวเท่านั้นมันจะทำให้ชีวิตเราเนี่ยปลอดภัยไม่ต้องกังวลว่าเราจะฟาดเสาไม่ต้องกังวลว่าเราเนี่ยจะถอยชนบ้านครับมีสติในการคุมน้ำหนักคันเร่งอย่างเดียวเท่านั้นได้เลยครับ ลดมือลงส่งพวงมาลัยหลายๆท่านครับเวลาที่เราเลี้ยวเนี่ยเราอาจจะรู้สึกว่าพอเลี้ยวไปแล้วเนี่ยแขนฉันมันจะต้องจับปล่อยจับปล่อยหลายรอบหรือว่าอาจจะเป็นในจังหวะที่เราเลี้ยวไปแล้วแล้วแขนเราเนี่ยมันไม่ได้อยู่ในตำแหน่งที่ถูกต้องตามธรรมชาติที่เราอยากจะรู้สึกครับเช่นผมเนี่ยจะเลี้ยวขวาปุ๊บชะลอช้าดูแล้วก็เลี้ยวไปครับ เนี่ย เราจะรู้สึกว่าแขนเรามันท่วงท่ามันแปลกๆใช่ไหมครับเนี่ย มันไปอยู่ในตำแหน่งต่างๆที่มันอาจจะงงๆจับไม่ถนัดใช่ไหมครับนี่ครับ เวลาจะเลี้ยว ถ้าเราไขว้แขนแบบธรรมดานะครับเนี่ย เราก็อาจจะรู้สึกว่าเฮ้ยองศามันประมาณไหนนะองศาประมาณนี้มั้งแล้วมือมันจะอยู่ยังไงงงๆนี่ครับ คือเราเนี่ยครับจะรู้สึกดีกับการที่เราจับแล้ว มืออยู่ประมาณด้านบนของพวงมาลัยครับก็จะอยู่ประมาณ 9 32 อะไรทำนองนี้ครับเราจะเป็นตำแหน่งที่เรารู้สึกดีครับแต่ว่าถ้ามันไปต่ำๆและเลี้ยวจะต้องคาพวงมาลัยไว้อะไรทำนองนี้ครับเราก็อาจจะรู้สึกว่าอึดอัดรู้สึกไม่ถนัดครับ แต่ว่ามันก็มีวิธีที่ทำให้แขนเราครับอยู่ในตำแหน่งที่ใกล้เคียงจุดนั้นมากที่สุดนะครับนั่นก็คือการลดมือลงส่งพวงมาลัยครับทุกท่านลองดู เช่นในจังหวะนี้ครับผมจะเลี้ยวซ้ายครับผมเนี่ยลดมือขวาลงปุ๊บ เช็คชัวร์ปุ๊บ ไปนี่ครับการไขว้แขนยังมีอยู่แต่ว่า เหลือแค่1ครั้งครับเราไม่ต้องจับสลับบ่อยครับไม่ต้องจับสลับบ่อยแล้วนี่ครับเห็นไหม มันก็จะช่วยลดจำนวนครั้งในการที่เราจะต้องเลี้ยวไขว้แขนก่อนหน้านี้เราอาจจะต้องแบบหมุนตับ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 ใช่ไหมครับแต่ว่าถ้าเราลดมือลงแล้วมันจะหายไป1จังหวะครับหรือว่าถ้าเป็นโค้งกว้างๆนะครับบางทีเนี่ยเราไม่ต้องจับสลับเลยก็ได้นะครับเช่นโค้งที่เลี้ยวข้ามฝั่งประมาณนี้ ผมเลี้ยวขวาผมลดมือซ้ายลงหลังจากนั้นพาพวงมาลัยไปปุ๊บนี่เห็นไหม เลี้ยวได้แล้วแขนซ้ายผมเนี่ย มันจะอยู่ในตำแหน่งที่ขึ้นมาชดเชยเมื่อกี้แล้วก็จะอยู่ตำแหน่งเดิมๆประมาณนี้9 3 10 2เนี่ยแล้วมันจะทำให้เราเนี่ยรู้สึกถนัดอยู่เหมือนเดิมถนัดกว่าการเลี้ยวไขว้แขนที่มือไปค้างอยู่ตรงไหนก็ไม่รู้จะต้องบังคับตามโค้งไปอย่างนั้นซะอีกครับเนี่ยเราลองประยุกต์ใช้ได้เลยครับถ้าเราเอามาใช้กับ push and pull ด้วยนะครับเนี่ยประยุกต์ใช้กันนะมันจะทำให้แขนเราเนี่ยนิ่งมากเลยผมลดมือขวาลงครับมาต่ำแขนซ้ายเนี่ยผมลูดเนี่ยปุ๊บเนี่ยเห็นไหม แขนซ้ายผมอยู่ที่เดิมครับแต่ว่าผมเนี่ยใช้มือขวาในการสไลด์มือลงต่ำแล้วก็พาพวงมาลัยขึ้นมาครับเนี่ยเราสามารถประยุกต์ใช้ได้หมดเลยไม่มีถูกไม่มีผิดครับถนัดแบบไหนเนี่ย เลือกเอาได้เลยครับตามถนัดของแต่ละท่านได้เลยครับ ถอยหลังม้วนท้ายท่านี้ครับจะเป็นท่าที่ หลายๆท่านอาจจะกลัวครับหลายๆท่านอาจจะยังนึกไม่ออกครับว่าเราเนี่ยจะถอยหลังม้วนท้ายเพื่ออะไรนี่ครับแต่ว่าในสถานการณ์นี้ครับที่เราเนี่ยเลี้ยวพลาดมาเจอทางตัน ผู้เริ่มต้นอาจจะโอ้โหกังวลมากเลย ทางตันและทำยังไงดีฉันจะต้องถอยหลังออกแล้วฉันจะต้องกลับไปทางเดิมคือทางนี้ครับเนี่ยจะต้องถอยถอยถอยโอ้โหตายแล้วถอยมาอย่างเดียวเลย ถอยตรงๆอย่างเดียวเลยตื ด ข้ามเลนตัวเองตืดข้ามเลนตัวเองไม่พอข้ามฝั่งไปอีกเลนหนึ่ง ตืดนี่ครับ สุด ตึงทำไงดีเดินหน้าเลี้ยวขวาไม่พ้นใช่ไหม ไม่พ้นปุ๊บ ถอยอีกหนึ่งที ตืด นี่ครับ พ้นแล้วไปต่อนี่ครับอันนี้ก็คือการถอยหลังแบบปกติใช่ไหมครับใช้ถึง2เทคแล้วใช้ที่เปลืองมากครับแต่ว่าถ้าเราเข้าใจมันนะครับว่าเราเนี่ยสามารถม้วนท้ายเพื่อบังคับหน้ารถได้นะครับ มันจะเหลือแค่เทคเดียวครับ ทุกท่านลองดูครับเนี่ยผมก็จะมาใช้ซอยเดิมเลยเลี้ยวที่เดิมเลยอุ้ยเลี้ยวเข้าไปครับ ปึ๊บโอ้โหเจอทางตัน เจอซอยตันครับ ไม่เป็นไรตั้งสติปึ๊บคราวนี้ครับเราเนี่ยจะออกทางเดิมใช่ไหมครับเนี่ยเราจะออกทางเดิมเอาหน้าไปทางนี้ใช่ไหมครับถ้าเราเอาหน้าไปทางนี้หลังรถมันจะต้องไปทางไหนหลังรถมันจะต้องไปทางนี้ใช่ไหมครับพอหลังรถมันจะต้องไปทางนี้เราสามารถบังคับรถให้หลังรถไปทางนี้ได้ตั้งแต่เนิ่นๆเลยนะครับทุกคนลองดูผมเนี่ยใส่เกียร์ถอยแล้วผมเอียงหลังรถไปทางนี้ก่อนเลยนี่ครับเห็นไหมผมเอียงหลังรถไปทางนี้ก่อนเลยปึ๊บเอียงไปประมาณนี้ครับเนี่ยเอียงเข้าไป ปึ๊บเอียงเข้าไปครับหลังจากนั้น ผมสามารถเพิ่มมุมองศาได้แล้วมีที่ให้ผมไปได้แล้วนี่ครับผมค่อยๆหมุนเพิ่มเพิ่มเพิ่มองศาเข้าไปนี่ครับเห็นไหม เพิ่มองศาเข้าไปเพิ่มองศาเข้าไปครับรอมันแป๊บหนึ่งให้รถไปด้วยครับ หลังจากนั้นนี่เห็นไหมถอยเข้าเลนตัวเองได้เลนเดียว ทีเดียวเทคเดียวผ่านไปต่อเลยนี่ครับเห็นไหมการถอยหลังม้วนท้ายเนี่ยนอกจากจะใช้กลับรถใช้แก้สถานการณ์ได้แล้วนะครับสามารถเอาไปประยุกต์ใช้ได้ในหลายๆสถานการณ์ด้วยครับเดี๋ยวทุกคนลองดู ม้วนท้ายเอาหน้าออก เวลาที่เราจอดขนานมีรถด้านหน้าด้านหลังประมาณนี้นะครับ มันจะทำให้เราเนี่ยกังวลกับตอนออกมากเลยครับว่าระยะเท่านี้ฉันจะออกอย่างไรหน้าฉันก็ติดละหลังฉันก็มีพื้นที่เท่านี้เองฉันจะต้องขยับกี่ทีถึงจะออกได้เนี่ยครับอันนี้ก็จะเป็นปัญหาสำหรับผู้เริ่มต้นครับผู้เริ่มต้นเนี่ยตอนแรกอาจจะเลือกแค่ว่า ถอยมาเยอะๆใช่ไหมครับเนี่ยถอยตรงๆมาเยอะๆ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 แล้วก็ค่อย ม้วนออกนี่ครับแต่ว่าพอผมม้วนออกแล้วเนี่ยเห็นไหมมันก็ยังเฉียวๆอยู่เนี่ยครับมันอาจจะแบบเร่งเข้าไปพ้นไม่พ้นก็ไม่แน่ใจอ่ะคือระยะมัน ตอบยากมากเลยครับ รถมันอาจจะแม่นหรือไม่แม่นก็ได้มันอาจจะต้องทำให้เราใช้หลายจังหวะในการออกแล้วมันอาจจะทำให้เราไปพลาดชนท้ายเขาได้นะครับแต่ว่ามันมีเทคนิคที่ทำให้เราสามารถออกแบบนี้ได้ง่ายๆแค่เทคเดียวครับเดี๋ยวทุกคนลองดูอย่างแรกครับผมดูแล้วว่าผมมีพื้นที่ด้านข้างประมาณนี้ครับนี่ มีพื้นที่ด้านข้างประมาณนี้สามารถทำเทคนิคนี้ได้ครับแต่ว่าถ้าจอดเอาขนล้อเบียดฟุตบาทแบบจตุจักรครับก็จะทำเทคนิคนี้ไม่ได้ครับแต่ที่นี่ได้งั้นลุยเลยครับผมเนี่ยครับจะเดินหน้ามาให้ได้เยอะที่สุดครับนี่เดินหน้าไปให้ได้เยอะที่สุดเลยหลังจากนั้นครับผมจะถอยหลังแล้วหมุนเข้ามาข้างในครับพอผมเนี่ยหมุนท้ายเข้ามาข้างในมากขึ้นมากขึ้นมากขึ้นนะครับ นี่ครับ ยิ่งหมุนท้ายมามากขึ้นเท่าไหร่นี่ครับหน้าผมจะออกไปข้างนอกมากขึ้นเท่านั้นครับหน้าผมก็จะออกไปข้างนอกมากขึ้นเท่านั้นหลังจากนั้นครับผมเนี่ย ค่อยๆไหลรถนิดๆนี่ครับแล้วทุกคนลองดูเห็นไหมว่าวงเลี้ยวเนี่ย มันพอได้เลยเนี่ยผมไหลรถนิดๆแต่ว่ามือเร็วๆครับหมุนพวงมาลัย ไปด้านนอกรอเลยครับนี่ หลังจากนั้นหาจังหวะโล่งๆคือตอนนี้ครับสบายมากแล้วไม่จำเป็นที่จะต้องซีเรียสกับจังหวะมากแค่รอโล่งและไปครับเพราะว่าผมดูแล้วพ้นแน่นอนนี่ครับเห็นไหมจากตอนแรกที่แบบ ออกไม่ได้อะ ตอนนี้ครับเนี่ยเหลือๆเลย รอโล่งแล้วก็ไปได้เลย นี่ครับเห็นไหมการออกของเราก็จะง่ายราบรื่นแม่นยำมากเลยครับพวงมาลัยฟรี ผู้เริ่มต้นหลายๆท่านครับจะเกรงและกลัวมากกับการคืนพวงมาลัยตอนกลับรถครับ เพราะจะรู้สึกว่าโอ้โหคืนไม่ทันคืนยากนะครับเพราะว่าบางทีมันเป็นเพราะเราตะตอนยอนเนี่ยครับตะตอนยอนแล้วก็ต้องรอรถเข้าเลน แล้วก็ค่อยๆปั่นปุ๊บคืนพวงมาลัยและถึงไปต่อ อันนี้ครับบางทีเนี่ย มันทำให้เราคืนไม่ทันรถพุ่งเต่าคายูเทิร์นขวางสถานการณ์ครับมันทำให้เรา ยุ่งยากเกรงกลัวครับแต่ว่าถ้าเราเนี่ยพอที่จะเข้าใจเรื่องความ สัมพันธ์ระหว่างความเร็วและพวงมาลัยแล้วก็เราสามารถคุมน้ำหนักคันเร่งได้อย่างแม่นยำแล้วนะครับเราจะสามารถใช้เรื่องนี้ในการคืนพวงมาลัยให้ง่ายดายได้ครับ โดยการแตะคันเร่งแล้วปล่อยให้มันฟรีนิดๆครับ พอเราได้จังหวะตามที่ต้องการแล้วครับนี่ เติมคันเร่ง รถกำลังจะเข้าเลนปล่อยฟืดชึบนี่ครับ เห็นไหมมือนิ่งๆแปะประคองนิ่งๆเข้าเลนเลย แต่ว่าข้อควรระวังนะครับนั่นก็คือการทำแบบนี้ มันไม่ใช่การที่ปล่อยให้รถบังคับตัวเองนะไม่ได้แบบยกมือขึ้นปล่อยฟิวอย่างเงี้ย ไม่ได้นะมันอาจจะไปซัดคันนู้นคันนี้ก็ได้ใช่ไหมครับผมเนี่ยยังคงบังคับความหนืดบังคับทิศทางของพวงมาลัยด้วยความหนืดที่มือผมกดไว้อยู่นะผมไม่ได้ปล่อยมันเลยเพราะว่าถ้าปล่อยมาเลยอะ ไปไหนก็ไม่รู้นะเดี๋ยวทุกคนลองดูปึ๊บ ปล่อย ปิ้ว เห็นนะเห็นนะเนี่ยอันนี้ก็คือปล่อย เราจะไม่ปล่อยให้รถบังคับตัวเองแบบนี้นะครับ